เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อย่าบอกนะว่าผมได้เจ้าตัว Venti ครับทุกคน โอ้โห สุ่มได้แบบว่าโคตรลุ้นเลยครับทุกคน คือแบบผมกดแบบว่าทีละเม็ดทีละเม็ดนะครับทุกคน นี่กดทีละครั้งเอา โอ้โห ได้ Venti เฉยครับทุกคน โอ้โห ได้ตัวนี้น่าจะออกมานานนะครับ ตั้งแต่ตอนตัว game เปิดแล้ว มันก็เป็นแบบ โอ้โห ผมเพิ่งจะได้แบบครั้งแรกครับทุกคน โอ้โห นี่ดวงอย่างดี เอาโทรศัพท์ ไม่ โทรศัพท์กู มา ผมก็ออกเข้าใหม่เป็นที่เรียบร้อยครับทุกคน <laughs> โอ้โห เด้งออกมา ผมก็กลับเข้ามาแล้ว แต่ก็ยังคงอาการแหลกอย่างเดิมครับทุกคน มา นี่ มา เดี๋ยวมาลอง นี่ครับ นี่ผมได้จริงๆครับทุกคน นี่ได้รูปมา เปลี่ยนเลยซะงั้น มา เดี๋ยวเอาตัวละครออกมาก่อนครับทุกคน เอา ไปกดออก โห มา เดี๋ยวขอไปเอาตัวละครมาก่อน คือแบบผมเพิ่งจะได้ครั้งแรกครับทุกคน ในรอบ 4-5 เดือนครับทุกคน ถ้าทุกคนดูคลิปผมนะครับ ทุกคนจะรู้เลยว่าผมนั้นได้ตัวละครแบบยากมากเลยครับ เพราะว่าผมนั้นไม่ได้เติมไม่อะไรเลย ผมก็กะว่าจะเติมสุ่มตัวละครนะครับ แต่ผมกลัวว่ามันจะแบบงบบานปลายนะครับทุกคน ก็คือถ้าจะได้ตัวละครหนึ่งนี่ต้องใช้แบบว่าหลายพันครับทุกคน โอ้โห หลายพันกว่าจะได้มา
待たせちゃった。
ทำไมมันแหลกจังวะ ไม่ อย่าบอกนะว่าโทรศัพท์กูอีกแล้ว อย่าบอกนะ โอ้โห ค้างๆอย่างนี้ ซัวซัว โอ้โห ยังครับทุกคน ยังครับ โทรศัพท์ผมยังไหวอยู่ มา อ้าว ค้าง ค้าง โอ้โห คือ โอ้โห กดอะไรไม่ได้เลย ไม่ อีกแล้ว โอ้โห โอ้ จอฟ้าเหมือนเดิม มา รอบเนี้ยครับทุกคน มา ในที่สุดผมก็ได้เล่นสักที ผมกลัวว่ามันจะเด้งออกอีกนะครับทุกคน มา ถ้าเด้งออกอีกผมก็จะไม่เล่นแล้ว มา นี่ครับ ท่าลมครับทุกคน เป็นท่าที่แบบ ถ้ากดค้างไว้จะแบบเรียกลมอะไรสักอย่างครับทุกคน เป็นวงเวท นี่ก็จะเป็นเล็งยิงนะครับทุกคน ตัวนั้นก็เป็นตัวที่แบบหลายช่องเขารีวิวกันแล้วครับทุกคน ผมมาแบบว่า เพราะว่าผมเพิ่งจะเคยได้ครั้งแรกนะครับ นี่ตัวของ Venti เทพลมของเรานั่นเอง นี่ขวัญใจสายอะไรสักอย่างครับทุกคน ผมลืมชื่อแล้ว มา นี่ โอ้โห อย่างแหลกครับทุกคน ผมก็แบบว่าเล่นเนื้อเรื่องไปนานแล้ว ผมก็จำไม่ได้นะครับทุกคน มา นี่ แต่ก็ถ้าพูดถึงเรื่องตัวละครก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างว่าโหดนะครับทุกคน นี่ผมไปเล่นตอนแบบเนื้อเรื่องแบบอะไรวะ เป็นเนื้อเรื่องตัวในตำนานนะครับทุกคน เป็นเคสในตำนานแหละ ก็ได้เล่นอยู่สักพักหนึ่ง ผมก็ชอบท่าตัวสายลมนะครับ เป็นท่าไม้ตายของ Venti นี่ คือแบบเอาไปเล่นแบบว่ากับทีมแบบว่าเก่งๆนี่ผมว่ามันน่าจะโหดนะครับทุกคน ผมเองก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญเรื่องเกมนี้สักเท่าไหร่ดอก ผมก็เล่นไปงั้นแหละครับทุกคน นี่ <laughs> คาชนะเวล 1 โอ้โห นี่เพิ่งจะได้แบบได้มาสดๆร้อนๆเลยครับทุกคน นี่ เสียงพิณ นี่ เดี๋ยวขออัพสักนิดนึงนะครับ มันจะดูแบบว่าเวลน้อยเกินมา นี่อัพสักนิดนึง นี่ โอ้โห หินลบไม่พอ <laughs> เราจะอัพขึ้นเป็น 40 เลย มา ช่างเถอะ เดี๋ยวอาวุธนี่ขอเลือกอาวุธก่อนนะครับทุกคน Venti นี่น่าจะแบบว่าเน้นท่านะครับทุกคน ผมมีธนูตัวหนึ่งอยู่ที่แบบว่าใช้ท่าไม้ตายแล้วพลังแบบว่าอะไรวะ ความแรงเพิ่มขึ้นนะครับ น่าจะเป็นตัวเป็นแบบธนูอะไรวะ ตัวเนี้ยครับทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวไหนวะ ตัวเนี้ย นี่ครับทุกคน ทำให้สกิลธาตุแล้วก็มันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ ผมจะใช้เป็นตัวเนี้ยครับทุกคน เพราะว่าเรานั้นก็จะแบบว่าเน้นท่าหน่อยครับ เน้นคอมโบ เดี๋ยวว่างๆก็จะไปปั้นให้มันโหดๆหน่อยนะครับ ว่าใช้ท่า <laughs> ทีเดียวแบบว่าตายเลย มันน่าจะไม่เป็นอย่างนั้นได้ครับทุกคน เพราะว่าผมน่า นี่เพิ่งจะได้ครั้งแรกจริงๆ นี่ <coughs> โอ้โห ไม่ได้มาอัดคลิปนานแบบว่า <laughs> โอ้โห เสียงเริ่มออกแบบว่าไม่ค่อยเป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่ ผมก็ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคน เพราะว่าผม
足元に気をつけて。
วันที่ลงคลิปนี้ผมเพิ่งจะมาแบบว่ามาอัดเสียงใส่นะครับทุกคน ก็คือคลิปต้นฉบับนั้นผมไม่ได้อัด มีแต่เสียงในเกมครับ ไม่มีเสียงพูด ผมก็จะแบบว่าเอามาพากย์เอานะครับทุกคน แม่งผ่านมาแบบว่า 3 อาทิตย์ โอ้โห จนแบบว่าตู้มันหมดแล้วนะครับทุกคน ผมจึงจะได้มาพากย์ว่าทับนี่ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับทุกคน ผมทำงานแต่เช้าจนถึง <laughs> 7 โมงเลย ว่าจนถึงว่าตี 1 นะครับทุกคน ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปทำอะไรเลย ก็เลยแบบว่าเลยเนี้ยครับทุกคน เลยมาลงตอนนี้เลย โอ้โห มา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือผมนั้นก็จะมาอวดโซนนิดหน่อยว่าผมสุ่มได้ Venti แต่ก็คนอื่นนั้นก็สุ่มได้ก่อนหน้านี้ก็มีหลายคนนะครับ เพราะว่ามันก็ออกมานานแล้วครับทุกคน ก็รีรันมาหลายครั้งแล้ว มา คลิปนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอไปปั้นเจ้าตัวของ Venti นี่ก่อนนะครับทุกคน Venti วิตตินะครับทุกคน หลายคนจะเรียกชื่ออย่างนี้ มา งั้นคลิปนี้กันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากแล้วครับทุกคน งั้นผมขอจบคลิปเลยกันนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้ามีเวลาแบบว่าถ้าไม่ติดธุระอะไร ไม่ติดเรื่องงานเรื่องอะไรนะครับ ผมก็จะมาพยายามจะมาทำคลิปนะครับทุกคน งั้นบ๊ายบายเลยแล้วกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันคราวหน้านะครับทุกคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง บ๊ายบาย บาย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 